รักก็คือรัก หลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เกยตื้นน้ำตาย ใจสลายแหลกลงไปในทะเล ถ้าพูดถึงวาฬเกยตื้น ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหนึ่งในการค้นพบที่โด่งดังมากเหตุการณ์หนึ่งของไทย ก็คือการค้นพบโครงกระดูกของวาฬอำแพง เมื่อประมาณปลายปี 2563 ที่ผ่านมา ซึ่งในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา พิพิธภัณฑ์แร่และหินกรมทรัพยากรธรณีได้มีการจัดแสดงนิทรรศการ รวมไปถึงการจัดเสวนาเกี่ยวกับวาฬอำแพงขึ้น และในวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าวาฬตัวนี้ให้ทุกคนได้รับฟังกันครับ สวัสดีครับทุกคน ผมปกป้อง ขอโทษที่ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับคนที่เคยดูคลิปสัมภาษณ์เข้ามหาวิทยาลัยของผมมาแล้ว คงทราบกันดีใช่ไหมครับว่าผมเคยมีประเด็นกับเจ้าวาฬตัวนี้มาก่อน
ซากวาฬบรูด้าที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรปราการครับ
บ้านแพ้ว อยู่สมุทรปราการเหรอ
แต่ในวันนี้ผมจะมาแก้ตัวครับ โดยข้อมูลที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นข้อมูลที่ได้จากการเสวนาทั้ง 3 ครั้ง ผสมกับการ research ของผมอีกเล็กน้อย ซึ่งถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปติดตามรับชมและรับฟังพร้อมกันได้เลยครับ เรื่องทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ในพื้นที่หมู่ 5 บ้านคลองหลวง ตำบลอำแพง อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ในที่ดินแปลงหนึ่งของบริษัท Bright Blue Water ในระหว่างที่มีการขุดบ่อน้ำ ได้มีการขุดพบวัตถุสีขาว 4 ชิ้น ซึ่งเมื่อทำการขุดโดยรอบก็ทำให้ทราบว่านี่อาจจะเป็นกระดูกของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ จึงได้มีการติดต่อไปยังหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องต่างๆ เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแพ้ว กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กลุ่มวาฬไทย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสมุทรสาคร กองคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์กรมทรัพยากรธรณี เป็นต้น เพื่อเข้ามาทำการตรวจสอบกระดูกชิ้นนี้ ซึ่งผมขอเสริมนิดนึงนะครับ ว่าการกระทำแบบนี้เป็นการกระทำที่ถูกต้องครับ หากทุกๆคนมีบุญวาสนาในการพบซากดึกดำบรรพ์หรือโครงกระดูกสักชิ้น ก็ให้ทำการโทรแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อน และพาเขามาดูตัวอย่างของโครงกระดูกนี้ด้วยตัวเองนะครับ อย่าขุดมันขึ้นมาด้วยตัวเอง แล้วค่อยโทรไปแจ้งครับ เพราะมันอาจจะทำให้ข้อมูลบางอย่างที่สำคัญในการศึกษาเจ้าโครงกระดูกชิ้นนี้ หายไปยกตัวอย่างเช่น การวางตัวของโครงกระดูกเป็นต้นครับ เมื่อหน่วยงานต่างๆเดินทางมาตรวจสอบจึงพบว่าวัตถุสีขาวทั้ง 4 ชิ้นนี้เป็นกระดูกหางของวาฬจำนวน 4 ชิ้น ซึ่งเจ้าวาฬตัวนี้ก็คงไม่ใช่วาฬเกยตื้นธรรมดาที่มีการนำซากมาฝังไว้ในบริเวณนี้แน่ๆ เพราะพื้นที่ในบริเวณนี้อยู่ห่างจากทะเลไประยะทางกว่า 15 กิโลเมตร อีกทั้งกระดูกบางชิ้นก็มีมวลมากกว่าที่จะเป็นกระดูกของวาฬธรรมดาทั่วๆไป ด้วยความที่อยู่ในช่วงปลายฤดูฝน เพื่อไม่ให้กระดูกเหล่านี้เสียหายจากการโดนน้ำ จึงต้องมีการเร่งขุดค้นเพื่อกู้ซากกระดูกนี้ขึ้นมา อุปสรรคของการขุดครั้งนี้คือดินในบริเวณนี้เป็นดินตะกอนดินเหนียวซึ่งอยู่ในชั้น Bangkok Clay ซึ่งมีอายุในช่วงยุคควอเทอร์นารี ซึ่งถ้าทุกคนทราบกันดีดินเหนียวนะครับผมก็มีคุณสมบัติในการอุ้มน้ำครับ ซึ่งมันอาจจะส่งผลทำให้กระดูกนะครับผมได้รับน้ำได้รับความชื้นและก่อให้เกิดความเสียหายได้ อีกทั้งในพื้นที่ในบริเวณนี้ครับผมยังเป็นพื้นที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 6.5 เมตร ส่งผลทำให้การระบายน้ำเนี่ยนะครับเป็นไปได้ยาก ดินและน้ำจึงเป็นปัญหาสำคัญในการขุดค้นในครั้งนี้ครับ เมื่อการขุดค้นเริ่มต้นขึ้น ก็ได้มีการขุดรอบแนวกระดูกหางที่เราค้นพบโผล่ขึ้นมาเหนือดินเนี่ยลงไปในแนวดิ่ง และทำการเข้าเฝือกกระดูกในทันทีครับ ซึ่งการเข้าเฝือกนี้ก็เหมือนกับการเข้าเฝือกอ่อนเวลาที่ทุกคนแขนหักนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าจะมีการใช้อลูมิเนียมฟอยล์เข้ามาทำการห่อกระดูกไว้ก่อน1ชั้น เพื่อป้องกันไม่ให้ปูนปลาสเตอร์สัมผัสกับกระดูกโดยตรง โดยสาเหตุที่เราต้องรีบเข้าเฝือกก็เพื่อป้องกันกระดูกไม่ให้ได้รับความเสียหายจากอากาศแล้วก็น้ำนั่นเองครับ หลังจากการทำการเข้าเฝือกกระดูกทั้ง4ชิ้น ก็จะมีการขุดเพื่อเปิดกระดูกเพิ่มไปทางฝั่งหัวและฝั่งหางครับ ซึ่งในระหว่างนั้นก็จะต้องมีการตีกริดขนาด 50x50 เซนติเมตรและทำการสเก็ตภาพเพื่อบันทึกลักษณะการวางตัวของกระดูก เพื่อนำไปวางแผนการขุดค้นในอนาคต และศึกษาสภาพการสะสมตัวของกระดูกในเวลาต่อมา ในระหว่างที่มีการขุดค้นกระดูก เราก็ต้องมีการนำดินแห้งไปปูไว้บริเวณตามพื้นของหลุมขุด เพื่อให้ดูดซับความชื้นต่างๆ เนื่องจากตะกอนดินเหนียวอย่างที่ทราบกันดีครับ มีคุณสมบัติในการอุ้มน้ำสูง และเมื่อดินที่ใส่เข้าไปนั้นเริ่มชื้น ก็ต้องมีการขุดดินออก แล้วก็นำดินแห้งชุดใหม่เข้ามาเททับดินชุดเดิมครับ ซึ่งนอกจากนี้ครับผมหากมีฝนตกหนักส่งผลให้มีน้ำทะลักเข้าไปในหลุมขุด ก็เรียกได้ว่าจะต้องแทบจะหยุดการขุดค้นพบ แล้วก็ต้องเกณฑ์แรงคนครับผมมาช่วยกันวิทน้ำออกด้วยเหมือนกันครับกระดูกของเจ้าวาฬตัวนี้นะครับผมมีการวางตัวแนวตะวันออกตะวันตก และเมื่อมีการขุดค้นพบไปทางปลายหางครับผม เราก็พบเพียงเศษกระดูกที่แตกหักและกระดูกหางที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับผม แต่ทางกลับกันครับผมเมื่อเราเริ่มขุดนะครับผมกระดูกไปทางส่วนหัวของวาฬเรากลับได้ผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามครับ เราได้ค้นพบกระดูกสันหลัง กระดูกสะบักกระดูกซี่โครงและครีบหน้าข้างซ้ายในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ ทางทีมขุดค้นครับผมจะมีการคาดการณ์ว่าถ้าเราโชคดีมากๆ อาจมีการขุดค้นพบส่วนกะโหลกของวาฬตัวนี้ด้วยครับ แต่บริเวณที่คาดว่าจะมีการพบกะโหลกนั้นนะครับผม มันอยู่ใต้คันดินครับผม ซึ่งถูกก่อไว้เพื่อใช้เป็นถนนครับ จึงได้มีการขอความอนุเคราะห์จากบริษัท Bright Blue Water ในการยืมรถแบ็คโฮมาทำการขุดเนินตะกอนเหล่านั้นออก ก่อนที่จะทำการลงมือขุดต่อจนพบกับกะโหลกของวาฬและครีบขวาของวาฬในวันที่ 24 พฤศจิกายนในปีเดียวกันครับ นอกจากกระดูกของวาฬที่เราค้นพบแล้ว เรายังได้มีการค้นพบซากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฟันของฉลาม ฟันของกระเบน ซากปู และซากหอยจำนวนมาก ซึ่งล้วนแต่เป็นสัตว์กินซากทั้งนั้นครับ และในจำนวนนี้เรายังค้นพบรอยครูดของฟันฉลามบนกระดูกของวาฬด้วยครับ จึงมีการคาดการณ์กันว่าการที่กรามล่างของวาฬครับผมไม่ได้วางตัวเสมอกรามบน แล้วก็การที่กระดูกส่วนหางนั้นเสียหาย ก็เป็นเพราะสัตว์กินซากเหล่านี้แหละครับที่มากินตัววาฬหลังจากที่วาฬนี้ได้ตายลง ในบรรดาซากของสัตว์กินซากเหล่านี้ครับผมก็มีหอยอยู่สายพันธุ์หนึ่งที่โดดเด่นกว่าสายพันธุ์อื่นครับ นั่นคือ Orbitastella amphangensis หรือว่าหอยอำแพงที่ได้รับการตีพิมพ์เป็นหอยสายพันธุ์ใหม่ของโลกนั่นเองครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับ บนกระดูกของตัววาฬบางตำแหน่ง เรายังสามารถพบซากของเพรียงที่มาเกาะได้อีกด้วยครับ ซึ่งทำให้เราสันนิษฐานได้ว่าหลังจากที่วาฬตัวนี้ตายลง ก็ได้โดนซัดไปเกยตื้นที่ทะเลน้ำตื้นแห่งหนึ่ง ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากน้ำขึ้นแล้วก็น้ำลงครับทำให้เราสามารถเห็นซากเพรียงเกาะอยู่บนตัววาฬแสดงขอบเขตอิทธิพลของน้ำขึ้นน้ำลงได้เป็นอย่างดีเลยครับ แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของวาฬตัวนี้ครับผม มีอยู่2อย่างครับ อย่างแรกครับผมคือกระดูกหูของวาฬครับผม โดยส่วนมากครับผมวาฬที่มาเกยตื้นในปัจจุบัน เราจะมักจะไม่ค่อยค้นพบกระดูกส่วนหูครับ เนื่องจากว่าอาจจะหลุดหายไปแล้ว เนื่องจากอาจจะมีความเปราะบางหรืออาจจะโดนสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นมากัดกินครับ อีกอย่างหนึ่งครับผมที่เป็นไฮไลท์ของวาฬตัวนี้ครับผมคือซากของสิ่งที่มีลักษณะเป็นเหมือนแพครับ ในตอนแรกทีมคาดว่าน่าจะเป็นของใบไม้ของพืชริมทะเลครับผมที่ติดกันเป็นแพแล้วลอยมาติดซากของวาฬครับ แต่เมื่อส่งไปให้หน่วยงานที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพืชดูครับผมก็พบว่ามันไม่ใช่พืชครับ ในเวลาต่อมาครับผมก็ได้มีการนำแพนี้มาศึกษาเพิ่มเติมและทำให้ทราบว่านี่คือส่วนของบาลีน หรือว่าซี่กรองของวาฬนั่นเองครับ ซี่กรองเหล่านี้ครับผมมีเคราตินเป็นองค์ประกอบหลักเหมือนกับในนอแรดหรือว่าเส้นผมของเรานั่นเองครับ ซึ่งมันเป็นสารอินทรีย์และโดยมากจะสลายตัวเร็วกว่าโครงร่างแข็งที่เป็นกระดูกครับแต่ในเคสนี้ครับผมนอกจากที่มันจะไม่สลายตัวแล้วครับผมยังมีการซึมเข้าไปของสารละลายแร่ธาตุต่างๆเข้าไปในตัวบาลีนด้วยครับซึ่งกระดูกของวาฬบางชิ้นยังไม่มีกระบวนการนี้เกิดขึ้นเลยครับทีนี้หลายๆคนก็คงจะมีคำถามเล็กๆใช่ไหมครับว่าตลอดคลิปที่ผ่านมาทำไมผมถึงใช้คำว่าโครงกระดูกวาฬแทนที่จะเป็นฟอสซิลของวาฬทั้งๆที่ในส่วนของซี่กรองและกระดูกบางชิ้นก็ได้มีการซึมเข้าของสารละลายแร่เข้าไปในโพรงของกระดูกแล้วหรือที่เราเรียกกระบวนการนี้ว่า fossilization นั่นเองทั้งๆที่กระดูกบางชิ้นมันเกิดการ fossilization แล้วทำไมผมถึงยังเรียกเจ้าวาฬตัวนี้เป็นเพียงแค่โครงกระดูกวาฬอยู่ ประเด็นมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับมีเพียงกระดูกบางชิ้นเท่านั้นที่มีการซึมเข้าของสารละลายแร่เข้าไปนั่นส่งผลทำให้กระดูกบางชิ้นยังมีสภาพเป็นเพียงกระดูกอยู่ครับทำให้สภาพของเจ้าวาฬตัวนี้เป็นเพียง semi-fossil หรือว่าสภาพกึ่งซากดึกดำบรรพ์เท่านั้นยังไม่จัดเป็นซากดึกดำบรรพ์โดยสมบูรณ์นั่นเองครับ และนี่ก็คือสาเหตุที่ผมเรียกเจ้าวาฬตัวนี้เป็นเพียงโครงกระดูกวาฬไม่ใช่ฟอสซิลของวาฬนั่นเองครับหลังจากเราได้ทำการขุดค้นจนเสร็จสิ้นแล้วนะครับเราก็จะต้องมีการเข้าเฝือกและขนย้ายกระดูกเหล่านี้เพื่อนำไปอนุรักษ์ต่อไปซึ่งทางทีมขุดค้นของผมก็ได้มีการทยอยนำกระดูกชิ้นต่างๆครับผมมาเข้าเฝือกเรื่อยๆครับซึ่งในครั้งนี้ดินเหนียวเจ้าปัญหาก็จะเป็นประโยชน์แล้วครับเพราะเราสามารถนำดินเหนียวต่างๆครับผมมาก่อกันเป็นกองเพื่อนำกระดูกบางชิ้นที่มีความเปราะบางสูงยกตัวอย่างเช่นกระดูกสันหลังครับผมมาทำการเข้าเฝือกบนดินเหนียวนี้ได้เพื่อป้องกันการแตกหักเพิ่มเข้าไปอีกด้วยครับโดยการเข้าเฝือกของกระดูกบางชิ้นครับผมยกตัวอย่างเช่นกระดูก ในส่วนกะโหลกครับผมเนื่องจากมีขนาดที่ใหญ่มากๆทำให้จะต้องมีการใช้ไม้ครับผมมาดามกระดูกนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในกระดูกทุกชิ้นครับผมที่มีการเข้าเฝือกครับผมเพื่อให้ง่ายต่อการศึกษาวิจัยอนุรักษ์และจัดเก็บตัวอย่างต่อไปจึงต้องมีการจดรหัสลงบนเฝือกทุกชิ้นด้วยนะครับและเมื่อเข้าเฝือกเสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆทยอยขนกระดูกเหล่านี้ไปกักเก็บไว้ที่ปลอดภัยซึ่งในเคสนี้ก็คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดปทุมธานีนั่นเองครับโดยหลังจากการทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยเป็นแรมเดือนการขนย้ายก็ได้เสร็จสิ้นลงในวันที่5ธันวาคมครับ โดยเบ็ดเสร็จแล้วเราได้ค้นพบกระดูกจากเจ้าวาฬอำแพงตัวนี้จำนวนทั้งสิ้น141ชิ้นครับในขั้นตอนต่อไปก็คือการเก็บรักษาและการอนุรักษ์เมื่อเราทำการขนกระดูกไปที่พิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการถอดเฝือกแล้วก็ล้างกระดูกด้วยแอลกอฮอล์ครับเพราะว่ามัน มีคุณสมบัติในการระเหยได้อย่างรวดเร็วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะนำกระดูกครับผมมาสกัดเศษหินเพิ่มเติมด้วยปากกาลมครับผมแล้วก็ถ้ามีส่วนไหนมีการแตกหักเราก็จะใช้กาวร้อนในการซ่อมแซมกระดูกเหล่านั้นนั่นเองครับจากนั้นครับผมเราจะทำการเคลือบกระดูกด้วยน้ำยาชนิดพิเศษเพื่อป้องกันการผุพังของเจ้าตัวกระดูกครับผมจากนั้นก็จะทำการวัดจดบันทึกขนาดรหัสของตัวกระดูกชั่งน้ำหนักรวมถึงการถ่ายรูปก่อนที่จะนำไปสแกนเพื่อนำไปทำแบบจำลองและจัดนิทรรศการในลำดับถัดไปครับซึ่งเจ้าวาฬอำแพงของเราครับผมถ้ามีการนำโครงกระดูกทุกชิ้นครับผมมาเรียงต่อกันครับผมจะสามารถวัดความยาวจากหัวถึงหางได้เป็นขนาดประมาณ 12.5 เมตรเลยทีเดียวครับซึ่งในอนาคตครับผมทางกรมทรัพยากรธรณีก็จะมีการนำไฟล์ของกระดูกครับผมที่เราได้นำไปสแกนออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาเปิดให้ทุกคนครับผมสามารถเข้าชมได้เป็นโมเดล3มิติสามารถให้ทุกคนครับผมได้เข้าไปหมุนเล่นสามารถดูทุกซอกทุกมุมของเจ้าโครงกระดูกของวาฬอำแพงนี้ได้นอกจากนี้ครับผมก็ยังมีแผนครับผมที่จะทำสารคดีครับผมเกี่ยวกับการขุดค้นพบเจ้าวาฬอำแพงตัวนี้ร่วมกับกลุ่มวาฬไทยด้วยนั่นเองครับซึ่งในส่วนนี้ครับผมเราก็ต้องรอติดตามข่าวสารในอนาคตต่อไปและผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยครับมาถึงคำถามสำคัญอีกหนึ่งข้อครับผมเจ้าวาฬอำแพงตัวนี้มีอายุทางธรณีวิทยากี่ปีครับแน่นอนครับผมว่าเราค้นพบวาฬครับผมในชั้น Bangkok Clay ใช่ไหมครับซึ่งผมก็เกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วครับผมว่าเจ้าวาฬตัวนี้นะครับมีอายุอยู่ในช่วงยุค Quaternary ซึ่งก็คือไม่เกินประมาณ2ล้านปีที่ผ่านมาครับผมซึ่งนับว่าไม่มากครับผมเมื่อเทียบกับพวกซากดึกดำบรรพ์ชนิดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพวกไดโนเสาร์หรือว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับผม ฉะนั้นทางทีมครับผมจึงเลือกใช้การหาอายุแบบคาร์บอน 14 dating แต่ว่าวิธีนี้ครับผมก็มีข้อเสียอยู่ครับคือต้องใช้ปริมาณกระดูกจำนวนมากเพื่อนำมาวิเคราะห์หาอายุที่แน่นอนของสิ่งมีชีวิตได้ครับผมซึ่งมันส่งผลทำให้กระดูกเหล่านั้นครับผมจะต้องถูกทำลายไปในระหว่างกระบวนการการหาอายุนะครับฉะนั้นทางทีมวิจัยครับผมจึงเลือกที่จะส่งเศษกระดูกส่วนหางครับผมที่มีการแตกออกครับผมไปทำการตรวจหาอายุที่ห้องแลบที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับผมด้วยวิธีแบบพิเศษที่เรียกว่าคาร์บอน 14 AMS ซึ่งใช้ปริมาณกระดูกที่น้อยกว่าการตรวจหาอายุแบบคาร์บอน 14 ธรรมดาครับผมและในเวลาถัดมาทางกรมทรัพยากรธรณีก็ได้มีการแถลงอายุของวาฬอำแพงขึ้นอย่างเป็นทางการครับเมื่อวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2564 โดยเจ้าวาฬอำแพงของเรานี้มีอายุอยู่ที่ 3,380 ปีนั่นเองครับอีกคำถามสำคัญหนึ่งครับผมก็คือเจ้าวาฬอำแพงตัวนี้เป็นวาฬสายพันธุ์อะไรกันแน่เราสามารถสังเกตลักษณะคร่าวๆได้จากกระดูก3ส่วนครับอย่างแรกเลยครับผมก็คือส่วนกะโหลกครับผมในบริเวณกระดูกด้านบนที่เอาไว้พ่นน้ำของวาฬนั่นแหละครับอย่างที่2ครับผมคือลักษณะของกระดูกสันหลังข้อแรกและลักษณะที่3ครับผมก็คือกระดูกซี่โครงซี่แรกที่มีการแตกออกเป็น2ซี่ครับผมทำให้เราสามารถสันนิษฐานคร่าวๆได้ว่าวาฬอำแพงครับผมน่าจะเป็นวาฬ Balaenoptera edeni หรือว่าวาฬบรูด้าอีเดนนั่นเองครับแต่ก็มีลักษณะบางประการที่มีความคล้ายกับ Balaenoptera brudiae หรือว่าวาฬ offshore บรูด้าและวาฬเซหรือว่า Balaenoptera borealis นั่นเองครับฉะนั้นจึงได้มีการส่งกระโดงกระดูกสันหลังที่แตกหักรวมไปถึงเศษกระดูกอีกจำนวนหนึ่งไปทำการตรวจ DNA ที่ห้องแลบในประเทศเดนมาร์กครับซึ่งผลปรากฏก็ออกมาว่าวาฬอำแพงของเราครับผมก็เป็นวาฬบรูด้าอีเดนหรือว่า Balaenoptera edeni นั่นเองครับและยังบอกได้อีกครับผมว่าวาฬตัวนี้เป็นวาฬเพศผู้ครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเจ้าวาฬอำแพงของเราหนึ่งในซากโครงกระดูกวาฬที่มีความสมบูรณ์ที่สุดโครงหนึ่งของโลก ซึ่งในเร็วนี้ตัวนิทรรศการวาฬอำแพงครับผมก็จะทยอยไปจัดแสดงในทุกๆพิพิธภัณฑ์ในสังกัดกรมทรัพยากรธรณีในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศไทยเลยครับฉะนั้นถ้าทุกคนมีโอกาสก็อย่าลืมแวะไปเยี่ยมเยียนนิทรรศการนี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้อย่างสุภาพได้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย